สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่ในวันนี้ Yamaha TMAX ห้าหกศูนย์ นะครับ เข้ามาติดตั้งมีชุด rack ท้ายอลูมิเนียม ตัว rack ท้ายของก็เพิ่งเข้าเลยนะครับสำหรับตัว TMAX ห้าหกศูนย์ TECHMAX นะ ส่วนกล่องอลูมิเนียมใบท้ายจะเป็นงานของทางแบรนด์ shad Terra นะครับ เป็นรหัส ที อาร์ ห้าสิบห้า สามารถใส่หมวกได้ถึงสองใบเต็มๆเลยนะครับ รุ่นนี้ มาดูด้านในกัน ตัวกล่องน้ำหนักเบามากนะ งานอลูมิเนียอลูมิเนียมนี่แบบอย่างดีเลยนะครับ นี่ ให้ชมกันคร่าวๆนะครับ พอดีวันนี้ติดหลายคันเลย <laughs> นี่ครับผม rack อลูมิเนียม แล้วก็กล่องท้ายนะครับ ตัว rack เป็นแบบตรงรุ่นกับพวกถาดของ shad ได้เลยนะ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ไซส์ก็ประมาณตัวนี้ห้าสิบห้าลิตรนะ นี่ครับ ไม่ถือว่าใหญ่จนเกินไปนะครับ ขนาดก็กำลังดีเลย สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ shad Terra เบาะพิงนิ่มมากๆนะรุ่นนี้ คนซ้อนนั่งสบายแน่นอน ขอบคุณครับ